ซื้อรถ หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูตัว Z สีขาวมุกโฉมใหม่นะสภาพป้ายแดงซื้อรถคันนี้กับไอ้เสมได้อะไรอยากจะรู้ไหม
ได้อะไรครับพี่
กลับมาแล้วกับซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ป้ายแดงตัวซี่ลวด มูลค่าเริ่มต้น สี่หมื่น บาท
สี่หมื่นบาท
รับชมคลิปวิดีโอนี้จอง หนึ่งจุดเก้า Z Highlander ยกสูงคันนี้รับไปเลยมอเตอร์ไซค์คันนี้
โอ้โห
ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันสุดไม่สุด
สุดจัด
ดีไม่ดี
ดีครับ
ชอบไม่ชอบ
ชอบครับ
เอาไม่เอา
เอาครับ
ไปดูรอบคันเลยครับนะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูตัว Z ยกสูง Highlander รถปีสองพันยี่สิบสามครับ
ไอ้ครับ
ว่า
S O R นี่แปลว่าหยังครับไอ้
<laughs> มันเป็นยี่ห้อของกันศาสตร์เขาเออ
โอ้ มันขึ้นมาเห็ดไงกูอีซูซูเถอะเว้ย
เขาก็อยากจะแสดงโลโก้ยี่ห้อเขา
โอ
นะเบาะหนังรอบคันมีแอร์หลังด้วย
้ อืม
นะมาพร้อมกับล้อแม็กใบพัดนะฟรีดาวผ่อนหมื่นนิดๆนะมาพร้อมกล้องถอยหลัง เป็นตัว Z นะเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับมันจะมีทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็เครื่อง สามพัน แต่รถคันนี้คือเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย
โอเค
Blue Power นะรถสวยครับโบเชียวโบชนโบต่ำโบตีลังกาครับการันตีหัวน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะดูดิหัวนุงหัวน็อตไม่มีขยับเลยเบาะหนังด้วย เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตรอ่าสตาร์ทชึ่งเดียวติดครับ รถสวยได้ได้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะซื้อรถกับไอเสียมได้อะไร
ได้อะไร
ได้มือสองสภาพป้ายแดงแต่ถูกกว่า สองถึงสามแสนและที่สำคัญได้มอไซค์ฟรีหนึ่งคัน
โอ้โห
สดไม่สด
ไม่เอาครับ รถไม่มีป้าย
เดี๋ยวป้ายมาใส่ให้เป็นป้ายแดงอยู่
อ๋อ
ร่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ถอดเครื่องพันเก้า ร่องแก้มเดิมหมดทุกจุดเลยครับ สวยรถไม่ชนไม่คว่ำการันตีสินค้าเกรดพรีเมียมเกรดเทียบเท่าป้ายแดงในราคาที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวแถมมอเตอร์ไซค์มูลค่า สี่หมื่น บาทโอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
นะจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนก็แถมเหมือนกันแต่ถ้าไม่เอามอเตอร์ไซค์เลือกมาเป็นส่วนลดได้เลย สี่หมื่น บาทเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งโอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
นะเงื่อนไขต้องเป็นไปตามธนาคารกำหนดคือจัดได้เต็มจัดได้ฟรีดาวผ่านเต็มผมถึงแถมมอเตอร์ไซค์โอเคไหม
โอเคครับไอ้
ไม่แจกมั่วซั่วนะคันไหนแจกเป็นคันๆไปนะพูดคำไหนคำนั้นโอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
นะตั้งแต่วันนี้วันที่ลงคลิปถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้น นะ
สองห้าหกเจ็ดไอ้
อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย นะฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนนะตั้งบัตรซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้ มีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด
โคตรสุด
ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เจ้า